เชียงรายดีเดย์ปิดถนนสายรองเชื่อมต่อจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดพะเยา ป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายประจน ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่หมู่บ้านห้วยไร่ ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ติดตามการระงับใช้ทางหลวงหมายเลข 109 เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย และอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนี้จังหวัดเชียงรายยังปิดทางหลวงหมายเลข 1150 เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย และอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ปิดทางหลวงหมายเลข 1202 เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย และอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา ปิดทางหลวงหมายเลข 1292 เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย และอำเภอจุนจังหวัดพะเยา ปิดทางหลวงชนบทสายชร3037 แยกทางหลวงหมายเลข 118 เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย และอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ปิดทางหลวงชนบทสายพย4025 แยกทางหลวงหมายเลข 1021 เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย กับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา และปิดทางหลวงชนบทสายพย4024 แยกทางหลวงหมายเลข 1126 เส้นทางเชื่อมต่ออำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย และอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายฉบับที่ 7 สั่งระงับใช้เส้นทางดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 30 เมษายน 2563 หรือจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษตามพรบโรคติดต่อปี 2558 จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และโทษตามพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการคัดกรองผู้ที่ประสงค์จะเดินทางเข้าออกจังหวัดเชียงราย ขอให้เดินทางโดยถนนทางหลวงหมายเลข 1 ผ่านจุดคัดกรองด่านปูแกงอำเภอพาน ทางหลวงหมายเลข 107 ผ่านจุดคัดกรองด่านกิ่วสไตอำเภอแม่จันทางหลวงหมายเลข 108 ผ่านจุดคัดกรองด่านแม่โถอำเภอเวียงป่าเป้า และทางหลวงหมายเลข 1021 ผ่านจุดคัดกรองด่านงาวอำเภอเทิง โดยต้องปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ คือ 1 แจ้งเหตุผลความจำเป็นในการเข้าพื้นที่ 2 สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และ 3 ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจคัดกรอง